นะเข้ามา
เออบุญเหลือแม่งเล่นได้อยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่โจมันก็ได้อยู่มันก็ยิงตัวตายตัว
เอ้ยแต่มันยิงได้มันยิงได้
กูเห็นไอ้โจ้เล่นเยอะวันนี้มันยิงอย่างเยอะอะ
ก็แม่งยิงไป3-1อ่ะแม่งเอาคนเดียวหมดอ่ะ
วันนี้มันมาแปลกจัดอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มันเล่นนะมันมีเชิงอะวันเนี้ย มันแบบสนุกอันเนี้ย
แล้วทำไมมาคอยไม่ออกอ่ะ
แม่ง ปรับปุ่ม
ถ้าไอ้สายฟ้าก็ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่ามันสแนปดูมุมด้วยไอ้เหี้ยมันไม่ได้เดิน14-5
โอ้
โจ้แหละไอ้โจ้แหละถ้างั้นอ่ะ โจ้มันได้ตั้งมาโคแล้วไง โอ้ยบีเยอะบีเยอะกูได้ยินเสียงสามตัวเลย
เอก็เยอะเฮีย
เนี่ยมันเข้าในห้องนี้ละ
โอ้ยขวาเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยหน้าคุยอะไรเหี้ย
โอ้ย กลางสองสามตัว
เสี่ยวเอ้ย
กลางสองสามตัว
โอ้ยตัด ปรับปรุงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยนอกในเอสองตัวเอสองตัว
โอ้เหี้ย
แป๊บแป๊บแป๊บยังเล่น
ไม่รู้จะยิงตรงไหนก่อนเลย
คลิกซ้ายอยู่ไหนวะ
ลองเอดันมานะ
อะไรมึงเอฟก็คำสั่งอ่ะใช้อาวุธอ่ะ
มึงเอฟน้องเอฟก็ลบ
ซ้ายขวานู่นไอ้วายเอ้ย
ออกไปเลยเรียกบังคับแล้วเอง
ใช้อาวุธ
แล้วขวา
ก็กดเริ่มต้นใหม่ไปเลย
ข้างบนซ้ายอ่ะ
เฮียอะไรวะ
อะไรมึง ใช้อาวุธไอ้หน้าหี ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ไม่เอง
นี่เหรอขวาเหรอ
กดกลับ
ขวาไปดิ
กลับเริ่มัต้นเลยกลับเออ
กล บสู่ค่าเริ่มต้นอ่ะแล้วก็ไปปรับเมาส์ลงเอา
เอ้า
เออ
กลางมาไอ้เหี้ยโอ้
กลางมากลางมากลางมาเอฟน้อง
เอ้ยแป๊บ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 
กลางมาแล้วน้อง อ๋อไงไอสัตว์แล้วเหลือสองพี่น้องแล้วไง
โอ้โหมาขอยังไม่ออกออฟยิงเลย
เต็มเลยออฟเอออฟ ออฟ กลางขึ้นมากลางขึ้นมา
อ๋อบันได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 
เอฟสองตัวเล็บโอ้โหเฮ้ยขึ้นมากูขึ้นมากูเอฟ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 กลาง
สายมาตัวหนึ่งเอฟเชื่อพี่
เอาเหลือสองตัวเลยวะ
ใช่เลยสอง
โอ้ยเหี้ย กูจะได้เล่นในสัตว์
เออ ไม่เองกดกลับสู่ค่าเริ่มต้นเลยทีหลังอ่ะเพราะว่ามันปรับหลายปุ่มไม่ได้ปรับปุ่มเดียว
ไอ้เหี้ยปรับงงหมดเลยไอ้สัตว์
เออ
มองเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
น่าจะ70
ขวามีนะไอ้เจ๋งเพื่อน ในบ้านอ่ะ
แล้วมันอยู่กล่องตรงวางระเบิดบีอะมันยิงผ่านมุมเมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งไอ้เจ๋งลงมาที่ขวาขวาเจ๋งสวย
เสียงกลางมั้ง
แหม
ไอ้ตรงหน้าต่าง
โอ้โหเหี้ยยิง
ยิงแฮกไปเลย
ตีนกูอีก
มีเพื่อนตัวมีเบดีๆมึงก็ไม่เอามาเล่น ระวังดันขึ้นมานะ
เพื่อน เฮียมันอยู่ตรงเนี้ย
เคาน์เตอร์
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง เคาน์เตอร์
โอ้เฮีย อยู่ขวาขวาขวาใครวะ
ไม่ใช่พวกเราสวยน้อง
โอ้
เหลือสองพี่น้องนี่
เฮ้ยเข้ากลางเข้ากลาง
เอฟกูดูกลางให้อยู่เอฟกูดูกลางให้
เออ
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าสับมีดเลยบ้านมา
มาข้างหน้าเองเนี่ยข้างหน้าเออสวยน้อง
สวยน้อง
ไอยูบีตัวนึง
ขวาเองขวาขวา
เอฟกลาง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 
เออ
แป๊บมาโคยบักดิ
ไอ้สัตว์บังก่อนสวย
นี่ไง
บีมั้งบี
น้อง
โถไอ้เหี้ย
มั้งบีมั้งใจเย็นระวังเจอระวังเจอ
ไอ้ต้องวิ่งแล้วไปวางเลยเว้ยไอ้เหี้ย
วัดดวงเลย
เช็ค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 
เวลาบีบแล้ว
เดินเช็คเดินเออมองเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูได้เสียงมันอยู่กลาง
เฮ้ยข้างหน้าเองปะวะ
ไม่รู้ว่าวางมัน
ไม่เราดูได้ดูได้ดูได้วางก่อนวางก่อน
เบาเบาก่อนเบาก่อนได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มาแล้วโอ้
ท้ายนั่นไง
เหี้ย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยที่กูได้ยินเสียงอยู่ตอนแรกไอ้สัตว์
แล้วจังหวะ เออไอ้เหี้ยแล้วจังหวะเพื่อนพูดกันหมดดิสเลยไอ้เหี้ย
เออ จริงๆหน้าเงียบเว้ยเหลือหนึ่งหนึ่งอะหน้าเงียบไปเลย
กูไม่ได้ยินเสียง กูไม่ได้ยินเสียงนึก กูไม่ได้ยินเสียงปืนนะเมื่อกี้
เออเวลาถ้าเหลือ ถ้าเหลือหนึ่งหนึ่งเงียบเลยนะ
ฟังเสียงไม่เป็นก็เงียบอยู่วะ
คนเราฟังเสียงกันอยู่อะ
ใช่ใช่ตบหน้ามาน้องใครเสียงดังไอ้เหี้ย
ไอ้
โอ้โห
ตัวเสียงดังเลย
เหี้ย
มึงอะมาก่อนคนแรกเลยทอยน้อง
เอาไอ้เหี้ยก็กูเห็นปืนแล้วว่ะไอ้ควาย มันโผล่ขึ้นมาแล้วเหี้ย
กูกะแม่งมาปิดกูเองไง
ไอ้เก่งหน้าประตูเก่งหน้าประตูเก่งหน้าประตู
ไอ้หน้าขี้โกนนี่เล่นโง่ๆไอ้สัตว์เซเลอร์ซ้ำศพน้องกูไอ้สัตว์
โอ้เฮียเอ้ยเคาน์เตอร์ยิง ยืนนั่งซุมโง่ๆอยู่อ่ะ
ดูเอฟด้วยเมื่อกี้เอฟเก็บกี่ตัววะ
ป่านนะ
สี่มั้งสี่ตัว
ประมาณสี่ห้าตัวประมาณนั้นแหละ ไม่รู้ว่าห้าลุมหนึ่งอะแค่นั้นแหละ
เกือบแบบกูไม่หลงแค่นั้นแหละถ้ากูรู้นะไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกว่าแต่จริงปะ
เออ เออถ้า
จริงปะถ้าเห็นน่ะถ้ายิงกันอ่ะ
เข้าบีเข้าบีเข้าบีเฮ้ย
อ้าวจะเข้าเอเอ้ยไปเข้าบีไปเข้าบี
กล่องนี้
มีก็บีเอไม่ได้เหี้ยอยู่กลางเรากลาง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 
เตอร์เอเคาน์เตอร์
กล่องหน้าดีกล่องหน้าดีนี้
ตาย
เคาน์เตอร์เอเคาน์เตอร์เอเข้าอีกตัวนึงเคาน์เตอร์เอตัว
ไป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 
เฮ้ยในบีตัวนึง
ตาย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 
วางบีดิมาบีมาบีโถมมาบีดูบ้านด้วย
กลางกลาง
เฮ้ยกลางกลางไป
กลางอีกมีกลางอีก
นี่ ตลาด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 
ตายแล้วมีกลางอีกตัวนึงกลางอีกตัวนึงกลางอีกตัวนึง
บ้านมาบ้านมา
สองตัวเลยสองตัวเลยกลางสองตัวเฮ้ย
ไอ้กลางเหล็กตัวกลางเหล็กตัวมันลงมาแล้วมันจะลงมา
โอ้
บ้านเรา
ตลาด
บ้านมันบ้านมันบ้านมัน
บ้านเราบ้านเรามาบ้านเรามาบ้านเราก็บ้านมัน
บ้านไหน
บ้านเราก็บ้านมัน
บ้านมันบ้านมัน
สวยสวย
บ้านเรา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 
บ้านมันบ้านมันเออ
บ้านเรามาแล้ว F F F รอบ้านเราเฮ้ยบิลลี่ โอ้โห
เย็ด
สวย ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูตะโกนบ้านเราบ้านเราไปล็อกโอ้โหกูเชื่อเลย
ตอนแรกกูเห็นมันเหลือไอ้ถ้วยฟูไงแล้วกูไม่ได้กดแท็บดูไง
ไอ้มันยิงไปแล้ว
ไอ้แต่ตอนเมื่อกี้เวอร์จริงนะช็อตที่เอฟยิงอ่ะไอ้
เออ
เออเฮียนี่เกมแรกครับเกมแรกกูยิงพังหมดเลยไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
เหี้ยมันแบบ เออ
หน้าขี่ไอ้สัตว์
ป่วยกระจอก
เอ้ยตีเอ้ยมันได้หนูห้าปะ
แม่หนูแม่หนู
ไม่โนไม่โน
ไอ้หนูโอ้ไอ้หน้าหีใครเล่นห้าดาววะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเหี้ย
ต่อหน้าไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็น
แม่งขวางกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผ่อนก่อนไอ้เฮียแหละมึงกับกูอะ เฮ้ยเลยคนหนึ่งใครอะไม่มีชื่ออะ
กูคิวกูตกใจ
ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋ง
จริงไหนวะ
ไอ้เหี้ย
พี่เจ๋งไง
เห็นปะเจ๋ง
ห้าดาวใครวะไอ้
พี่เจ๋ง
เจ๋ง
เหี้ย
เจ๋งเลื้อน
เจ๋งขวาขวาขวาเออ
ไอ้คือเก่งวะ
เจ๋งเลื้อน
พี่ฟังเสียงพี่
ได้น้องฟังให้เองใช่ปะ
เออ
โอเค
ไป
ขวาเดินขึ้นมาต่อ
เอชาร์จมาแล้วเอชาร์จมาแล้วเอชาร์จมาแล้ว
ไอ้ขวาเดินขึ้นมาขวาเองเดินขึ้นมา
ดูบีอยู่
เดี๋ยวขึ้นกล่องมาแล้วขึ้นกล่องมาแล้วออฟ
ไอเอฟขึ้นกอง ได้ยินเสียงอยู่พี่
เออ
มึงอยู่ไหนวะนะ
กลาง เอฟกลางชาร์จกลางชาร์จ
กลางกลางมี
กลางชาร์จมาแล้ว
อยู่บ้านไอ้กูดูบีอยู่
โอ้โหเฮียหลัง
หวย
ไอ้ออฟไอ้เหี้ย
เดี๋ยวน้องกูเก็บหมดถอย
กูโดนโยน
เอฟวันไหนขึ้นมาแล้ววันไหนขึ้นมาแล้ววันไหนขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
มาได้เอเจอสองวิสองวิ
มันโดดอยู่มันโดดมันโดดอยู่มันโดดอยู่
บ่ได้
โอ้ไอ้หน้าฉี
ดูดิมันล็อกทุกทาง
แล้วถังกระโดดยิงอยู่ไอ้สัตว์
เออ
สมัยเปิดมาด่านนี้ด่านแรกเลยว่าไอ้เหี้ยบุกยากด้วยไอ้สัตว์
โอ้มันเล่นกันหลายด่านแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ
มาช้าเองมาช้ากันอ่ะน้อง ปวดเท้าแป๊บไอ้สัตว์
โอ้แม่งนั่งสูมไอ้เฮีย
อดีตรูเล็กๆกับคุยอะไร
แล้วหัวแม่งดำปีเลยนะไอสัตว์
มุมพ่อมุมแม่มึงไอ้ควาย
เฮ้ยโจโจ้ออกแล้วว่าใครเหรอฝั่งเราอะใครมีวะ
ด่านนี้แม่งหน้าโถมไอ้สัตว์หน้าโถม A กับ B เราไปเล่นสแนปสู้ไอ้สัตว์
ไม่มันพอได้อยู่สแนปไปยิงไปก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ มุมมันวางเป้ามุมเล็กๆอะ ตีไหนพูดดิ
โอ้ไอ้เหี้ย
จะตีไหนพูดเลย
บีบี
ไปบีดีกว่าไปเฮียเอไม่ได้เอเต็มเลยสัตว์แม่งนั่งล็อกอยู่ในเออ่ะ
บี มีคุมอยู่นะกล่อง
หน้าประตูก็มีเฮียรถถังก็มีห่วยในเคาน์เตอร์แม่งก็มีไอ้สัตว์
เอาสแนปตรงหลังไง
เฮ้ยอย่าเดินเบียดกันเนี่ยในพีอ่ะ
ระวังโดนยิงแฮกนะ
ตัวหนึ่งตัวที่วางอีกตัวหนึ่งที่วางอีกตัวหนึ่ง
เออ
เข้ามาดิเข้ามาดิ
ที่วาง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 
ระวังตลาดตลาดตลาดบ้านมันบ้านมัน
ตาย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 
โอ้โหกลาง
ตายไอ้เหี้ย
สวย
ออกขึ้นลำหน้ามึงหน้ามึง
แม่ง
บันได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 ขึ้น
แล้ว
อย่าพ่อมึงไอ้ควาย
วางได้วางได้วางได้
วางดิ
วางให้วางให้วางให้
ไอ้ กูใครเล่นสอนวะไอ้เหี้ย
เอ้ยดูบ้านหน่อยดิดูบ้านหน่อยเอ้ยกูดูบ้านให้ก็ได้
เพื่อนดูบ้านเพื่อนเฮ้ยกลางไอ้เหี้ยตลาดไอ้สัตว์
มาสวย เพื่อนเพื่อนเราดูบ้านมันให้อยู่อะบ้านเราอะเพื่อนดูบ้านเราให้อยู่
เออ แต่เองอย่ายืนมุมนี้เลยเดี๋ยวโดนดีกว่าเองไปยืนน่าจะขวาสุดอะถ้างั้นอะขวาสุดดีกว่า
บ้านเราอ่ะ
เออ ตรงนี้ได้พอมีที่บังหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยขวามาเออ
เฮ้ยไอ้ขวามาไอ้สัตว์
บ้าเหรอ
บ้านมา
บ้านเราแล้วใครบอกว่าไอ้นี่อยู่บ้านเรา
มันดูอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอ้ยเอฟเวลา
สวย
กูเชื่อเลยไอ้เหี้ยแต่ได้ยินเสียงขวาอยู่เมื่อกี้
เออได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ <laughs> เสียงแม่งกึกเดียวว่ะไอ้
ตีบีนะตีบีเลยปะตีบีเลยปะ
เออเสียง เดี๋ยวตีดิ
เดี๋ยวตีเร็วเลยไปบีเลย
เมื่อกี้ใครบอกว่าตัวแบบไว้เหี้ย
อย่าเดินไปข้างหน้าสุดนะอย่าเดินไปข้างหน้าสุด ตายตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เอ้ยไอ้ตรงบันไดที่วางเข้าไปโถมไปดิ
ตาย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 ตรง ที่วาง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 
อย่าไปเล่นในห้องเยอะเดินเข้าไปเดินเข้าไป
แปด
ที่วางที่วางอีกตัว
ตรงที่วางดิ
โอ้เฮีย
ที่วางปาแฟดไปแล้วตัว
เดินเข้าไปพี่โอ๊
ที่แฟดไปสองปาแฟดไปสองปาแฟดไปสอง
ตปาดไปเลยพี่โอ๊ตปาดไป มันกลับมันกลับวางดิวาง
ตาย
บ้านเราพี่อยู่บ้านเราใช่ไหม
ตาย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 
วางวางอยู่
เฮ้ย
กลางตาย
วางอยู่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 
บ้านมัน ไปฟูบ้านมัน ไปฟูบ้านมัน
บ้านมาตัวหนึ่งบ้านมาตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
กลางกลางกลาง
กลางโอ้
เออ
ตาย
เออก่อน
บ้านมันบ้านมัน
นั่นเราเข้าแล้ว
บ้านมัน
บ้านมัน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 
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ใจเย็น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 พี่เออพี่
ไปพี่
เพื่อนดี
ไปพี่ไป
เราพี่เรา
ใจเย็นใจเย็นพี่เอาวิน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 
มันรออยู่
ได้เราเวลาไปเราดิบอกไงว่า
เหลาเหลาเหลา
ผมไม่เหล่าวะ
โดนแม่งยิงดิก่อนจะโดน
มันมาหมดนั้นไหนไอ้เหี้ย
มันก็ตุกหมดเลยฮะ
เอาไหนเอได้ปะเอเอได้ปะ
เว้ย
เอ๋ป่ะ
เอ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 
ไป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 มันไปดูเมื่อกี้มันดูบีสี่ตัวปะ
แต่มันโง่เว้ยเฮียถ้ามันขึ้นมาบ้านอ่ะกูอาจจะตายด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่กลางบีตัวหนึ่งพี่กลางบีตัวนะ
ไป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 
ไข่แฝดใส่กูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้กูโดนแฟดไอ้
เคาน์เตอร์
เอ้ย
เหี้ย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
กูโดนแฟดอย่างนานเลย
เข้าไปเล่นในเอเข้าไปเล่นในเอเข้าไปเล่นในเอ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์
เข้าไปได้อยู่กลาง
อัด
มีเคาน์เตอร์มี
อยู่กลาง
แก๊สอัดแฟดอัดแก๊สอัดแฟด
เฮ้ยขวาขวาเอในขวา ที่วาง
ตายตายตาย
กลางกลางกลางเคาน์เตอร์กลาง
ที่วาง
ตายตายกลางกลาง
เคาน์เตอร์
เฮ้ยไอ้จ่าอยู่บีด้วยจ่าอยู่บี
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกลางปาดกูกลางตัวนึงกลาง
ตายตายหมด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 
บันไดกลางบันไดกลางเฮ้ยยิงหน่อย
ตาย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 
เออวางดิ วาง
ไอ้กูล็อกกลางให้กูล็อกกลางให้
คุยอะไรกัน
มึงดูไอ้หน้าหี่ไอ้หน้าหี่
บ้านมัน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 
ไอ้กลยาดิไอ้สัตว์
เอหน้ากล่องเองหน้ากล่องเองหน้ากล่องเองหน้ากล่องข้างบนสุด เออเออบนเนี้ยบนเนี้ย
เอ้ยพี่ร้อยไปนั่งขวาสุดดิพี่ร้อยกล้องขวาสุดอะพี่ร้อยขวา ตรงลูกบีอะเออ
โยดูกลางใช่ไหมกลางบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยพี่ดูบ้านเรา เออพี่ดูกลาง
เอ้ยบ้านเรา เออกลางตัวนึงกลางตัวนึง
เฮ้ยมันอยู่กลางมันอยู่กลางจ่าอยู่กลางจ่าอยู่กลาง
กลางสองตัวกลางสองตัวกลางสองตัวกลางตัวท้ายกลางตัวท้าย มีฝันแมงดิไอ้หน้าหี่
มามาอะไรน้อง
เอ้ยอย่าให้มันยิงนะเว้ยเดี๋ยวมันแก้ลบได้ โอ้
เอาไอ้หน้าหี
เฮ้ยขวา โอ้ อะไรอ่ะ
มันมีเซเบอร์ไอ้สัตว์กูจะเอามีดฟันมัน
ไม่มันเก่าวิ่งหนีเว้ย
ไม่กล้า
เฮ้ย
มันเก่า
วิ่งหนีแล้วกันเว้ย
บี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 
เออ
มันเห็นพี่แล้วพี่สแนปไปดูมันมาเมื่อกี้มันเห็นแล้ว
บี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 
เห็นแล้วมันเอามีดฟันนะเห็นไหมนะ
ใช่มามาบีเหมือนเดิมอย่าเดินหน้าสุดเลยมาเร็วมา
กูจะเอามีด
โถมเดินเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไปนี่
เร็วมาเร็ว มามาไป
แหวแล้ว
เฮ้ย กลางออก
สองตัวสองตัวเฮ้ยเฮ้ยไอ้บันไดสองตัวบันไดสองตัว
ที่วางที่วาง แปดยัดดิแปดยัดดิ
ยนแฟดพี่วางยนแฟด
เฮ้ยกูโดนยิง
กลาง
กูโดนยิงแฮกกูโดนยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
แฮก
ขวา
โอ้ยเหี้ยมันเดินขวาเข้ามา
ขวาเนียน รอบนบ้านเลยรอบนบ้านเลย
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ย้ำบีย้ำบี
เอ้ยเอาไงดีตีไหนตีไหนตีไหน
ย้ำ
เอ๋ปะเอ๋ปะ
ย้ำบีดีกว่า
เราไม่เราไม่มีกงมีแก๊สเนี่ยมีแต่
ย้ำ ย้ำบีไหมล่ะ
เรา
แฟดเหรอ
มีแต่แฟดเว้ยไม่มีแก๊สเลย
ย้ำบีไหมล่ะย้ำบีไหมล่ะไป
ก็บีเลยเข้าเออบีเลยเดี๋ยวอยู่บ้าน
เอาดิไป
ไหน
ให้เดี๋ยวอยู่บ้านให้
เรารู้ว่าที่ยืนมันตรงไหนแล้วบ้างนะโอเคที่วางสองตัวแล้วก็ขวาสุดตัวนึงเออ
อยู่ตรงหน้าต่างขวาระหว่างขวาเนียนนะ
จะยิงอย่ายิงขวาหน้าต่างขวาสุด เอาข้างหน้าข้างหน้าไอ้ที่จาอยู่ข้างหน้าจาอยู่ข้างหน้า โอ้ขวาเนี้ยขวาเนี้ยสุดขวาเนี้ยสุดขวาเนี้ยขวาเนี้ยใครสไนป์ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเอฟ
ขวาเนียนตายขวาเนียนตาย
เอ้ยก็ เราไปตีเอดิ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 
เอ๋ป่ะไปเอ๋เอ๋
มองหน่อยมองหน่อยมองหน่อยมาตีเอ
โอ้ตรงบันได
ตีก่อนใจเย็น
หน่อย
ไป
ใจเย็นใจเย็น
บันไดบีบันไดบี
ตีเอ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 
ใจเย็น
พี่เดินลงไปพี่เดินลงไป
ถอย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 
กลางบ้านกลางบ้านซ้าย
กลับบ้านวิ่งเข้าไปแล้วกลาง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 สวย
กลับกลางแล้วกลับกลางมาแล้วพี่ที
เฮ้ยกูวาง
สวย
เปิดมาเล่นในเอหน่อยมาเล่นในเอหน่อยชนะแล้ว
วาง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 เอวางเอไป
วางเปิดวางเปิดชนะชนะ
กูเปิดเอไปเล่นบ้านเราเอไปเล่นบ้านเราเอไปเล่นบ้านเรา
เออ
ชนะแล้วชนะแล้วเอ้ยเอ้า
อุ้ยโอ้โหสัตว์เอ้ยแม่งพี่มันไม่มีชื่อเว้ยผมไม่เห็นชื่อมัน
เกิดมันเกิดมัน
เอ้ยเกิดมาตัวนึง
ใช่อยู่เกิด
เอ้ยขวาซ้ายมือพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตซ้ายมือพี่โอ๊ต
ซ้ายพี่โอ๊ตเออ ซ้ายมือเออ
โอ้โหฝั่งกูปะเนี่ย
สวยพี่โอ๊ต
มีอีกตัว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 
สองตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยเอเข้าแล้วเอเข้าแล้วเอฟลองระเบิดบักนะ
โอ้โอ้เฮีย
เอฟเคาน์เตอร์เอฟเอฟลงมา
เอามันเหลือสองเหรอ
เอฟมันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันวะมันกู้แล้ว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 
เอฟมันกู้แล้ว
ไม่เห็น
มันจะกู้แล้ว
วางเปิดไม่ใช่
ขวา
ใจเย็นใจเย็นดึงได้
หรอ
กูวางเปิดเอฟลงไปเอฟลงไปลงไปลงไป
ดึงได้ดึงได้ดึงได้น้อง
เออเอฟยังไม่หมดยังไม่หมด
ดึงได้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 
ไอ้เหี้ยไม่หมดไอ้สัส
เอฟไอ้เหี้ย เออ
นี่ไง
นี่ไง
เป็นควายอะไรควายไหนไอ้หน้าหี่กลมาไอ้กลยาเนี่ยไอ้สัตว์ซ้ำศพน้องกูไอ้หน้าหี่
เฮียโดนน้องกูไปดิ อ่ะ ขาดคนนึงว่ะ
ควายติดลบโง่
คือแบบเกมแรกอะไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ยกระจอก
กระจอกคนไม่คมมันไอ้ควาย
เฮ้ยโห
แล้วกูอัดคลิปไงแค่นั้นแหละ
เออเออ